อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็ของเดิมเนี่ยก็จะเป็นแค่ราวแขวนผ้าธรรมดาเลยนะครับ ผมก็ค่อนข้างละเกะละกะพอสมควร วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาปรับปรุงห้องครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยการทำตู้เสื้อผ้าติดผนังที่พื้นที่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผมตู้เสื้อผ้าติดผนังที่เราจะติดกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นของ อีเกีย เป็นรุ่น BOAXEL คลิปนี้ซื้อเองติดตั้งเองไม่มีสปอนเซอร์นะครับผม ก็ตรงนี้อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยผมก็เตรียมไว้ตรงนี้ละ จุดสำคัญอย่างแรกที่เราต้องคิดก่อนเลยนะครับผมก็คือว่าขนาดของอุปกรณ์ที่เราจะติดลงไปที่ผนังเนี่ยมันเหมาะกับผนังของเราหรือเปล่านะครับ ขนาดของอุปกรณ์อย่างเช่นตะกร้าตัวนี้นะครับผมมันก็จะมีอยู่สองขนาดก็คือ หกสิบ เซนแบบที่ผมถือตอนนี้นะครับ กับอีกขนาดหนึ่งก็คือ แปดสิบ เซนของผมเนี่ยก็จะใช้เป็น หกสิบ เซนสองตอน ขนาดของตู้ของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ตรงนี้ก็จะเป็นราวแขวนผ้านะครับ แล้วก็ที่อยู่ข้างหลังของผมตรงนี้ เขาก็จะมีเป็นแบบเป็นตะแกรง แล้วก็จะมีเป็นเชลฟ์วางของแบบนี้นะครับผม ซึ่งขนาดทั้งหมดที่ผมเลือกมาก็จะเป็นความกว้าง หกสิบ เซนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วชิ้นส่วนสำคัญที่ไว้ยึดผนังก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเป็นรางที่เอาไว้ยึดผนังส่วนบนนะครับผม แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นเสากระดูกงูนะครับผมก็จะเอาไว้ยึดแนวตั้งนะครับ โดยที่เสากระดูกงูเนี่ยเขาก็จะมีอยู่สองขนาดก็คือมีสองเมตรกับหนึ่งเมตร นี่ผมก็เอาสองเมตรมาสามต้นเลยนะครับผมก็ผมก็จะทำเป็นตู้สองล็อกได้พอดี เดี๋ยวเราก็จะไปติดตั้งกันเดี๋ยวนานาก็จะช่วยหยิบนะ
ค่ะ
โอเค อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจากเสากระดูกงูก่อน อ่านานาหยิบเสากระดูกงูมา ให้เราเตรียมเป็นระดับน้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาเสากระดูกงูมา แล้วก็วางให้ตรงก่อน โดยที่ดูตามระดับน้ำตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราตรงเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาดินสอมาขีดเอาไว้นะครับผม โดยที่ให้มันสูงกว่าเสากระดูกงูอยู่ประมาณหกมิลลิเมตรนะครับ หลังจากที่เราได้จุดตรงนี้แล้วนะครับ เราก็เอาระดับน้ำมาวางทาบ แล้วก็จับระดับให้ได้แนวนอนนะครับผม แล้วเราก็ขีดเป็นแนวยาวเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นที่ผมขีดเอาไว้ตะกี้นะครับผม แล้วก็ ตรงจุดนี้นะครับ ผมก็จะจุดเอาไว้เพื่อที่จะวางเสาแรกนะครับ อ่า แล้วก็จากที่ผมบอกตะกี้นะครับ ผมก็คืออุปกรณ์ที่ผมอยากจะติดลงไปเนี่ยความกว้างมันจะอยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะวัดจากจุดเริ่มต้นที่เสาแรกไป หกสิบ เซนติเมตร เพื่อที่จะวางเสาที่สองนะครับผม แล้วผมก็ทำเหมือนกันเลยก็คือวัดไป หกสิบ เซนติเมตร แล้วก็มาร์กจุดของเสาที่สามลงไปนะครับ คราวนี้เราก็จะได้เป็นสามจุดบนเส้นนะครับผมที่จะติดตั้งเสาที่หนึ่ง เสาที่สอง เสาที่สาม แล้วก็สิ่งแรกที่เราจะยึดเข้าไปก็คือรางบนตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีการขีดเส้นเอาไว้เนี่ยก็ง่ายเลยนะครับ แล้วก็วางไว้บนเส้นได้เลย ให้คล่อมระหว่างจุดของเสาต้นที่หนึ่ง แล้วก็เสาต้นที่สองนะครับ หลังจากที่วางแล้วเราก็ ทำการ mark จุดเข้าไปสำหรับท่อนนี้ที่ยาว หกสิบสอง เซนติเมตรเนี่ยเราก็จะเจาะตรงกลางแล้วก็เจาะริมทางซ้ายแล้วก็ริมทางขวานะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเจาะผนังแล้วก็ใส่พุกนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากคิดมากเรื่องพุกเราก็ซื้อจากอีเกียมาเลยนะครับตอนที่เราเจาะเนี่ยเราก็จะเจาะที่รูกลางก่อนนะครับ หลังจากที่เราเจาะรูตรงกลางเรียบร้อยแล้วเราก็เอาสกรูมายึดกับรางบนนะครับที่รูตรงกลางอย่างเดียวก่อนแล้วเราก็ยึดแบบให้มันหลวมนิดนึงเอาไว้ก่อนนะครับผมแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าเราต้องเจาะรูซ้ายกับขวาที่ตรงตำแหน่งไหนนะครับเราก็ทำการ mark จุดเอาไว้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเจาะที่รูซ้ายกับขวานะครับผมเพื่อที่จะยึดมันสำหรับรางนี้ที่ยาว หกสิบสอง เซนติเมตรนะครับเราก็จะยึด สาม จุดซ้ายกลางแล้วก็ขวาถ้าเกิดว่าเราใส่ครบ สาม ตัวแล้วเราก็ไขติดไปเลยนะครับ แล้วผมก็กำลังติดรางบนอีกชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับผมติดตรงกลางก่อนแล้วก็ติดซ้ายติดขวานะครับจริงๆแล้วความยากมันมีแค่นี้แหละครับผมเพราะว่าหลังจากที่เราติดรางบนเข้าไปแล้วเราจะมีหลักให้ยึดแล้วนะครับสำหรับชิ้นส่วนอื่นๆเนี่ยจะค่อนข้างที่จะประกอบง่ายแล้วนะครับผม ตรงเสากระดูกงูเนี่ยตรงหัวเสาจะมีรอยบากนะครับผมเราก็จะเอาตรงรอยบากเนี่ยมาเกี่ยวกับรางบนนะครับเกี่ยวตรงตำแหน่งไหนก็ได้เพราะว่ามันเลื่อนได้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนไปตรงจุดที่เรา mark จุดเอาไว้นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้แค่เกี่ยวไว้เฉยๆก่อนนะครับจากนั้นให้เราเอาขาของชั้นนะครับผมเอามาลองใส่ดูก่อน ตอนที่ใส่ก็ง่ายๆเลยครับผมเพราะว่าตรงเหล็กกระดูกงูมันมีที่ยึดอยู่แล้วนะครับ จากนั้นให้เราลองใส่พวกชั้นลงไปก่อนนะครับตัวชั้นมันจะใส่ค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันมีที่เกี่ยวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราก็จะได้กะความยาวได้ถูกนะครับผมว่าเสามันควรจะอยู่ตรงไหน หลังจากที่เราติดอุปกรณ์เข้าไปแล้วนะครับเราก็จะได้ความกว้างที่แน่นอนของเสาแล้วนะครับผมคราวนี้เราก็ควรเอาระดับน้ำนะครับมาจับอีกทีหนึ่งว่าเสามันตรงหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเรายังไม่ได้ยึดเสาติดกับผนังนะครับ จากนั้นที่เสากระดูกงูนะครับเขาก็จะมีรูอยู่ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเสาสองเมตรก็จะมีอยู่แปดรู mark จุดเอาไว้ทุกรูเลยนะครับผม หลังจากที่เรา mark ทุกจุดเรียบร้อยแล้วเราก็ถอดทุกอย่างออกมานะครับตอนที่เราใส่หรือถอดตอนช่วงนี้นะครับผมเราก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่ได้ยึดเสาเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็เจาะทุกรูที่เรา mark เอาไว้เลยนะครับผม แล้วเราก็ไขลงไปเลยนะครับในหนึ่งเสาเนี่ยผมใช้สกรูแค่เจ็ดตัวนะครับผมไม่ได้ยึดตัวล่างสุดตรงนี้ผมคิดว่าเจ็ดตัวเนี่ยน่าจะเพียงพอนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็กำลังประกอบทุกอย่างเข้าไปนะครับผมก็ทั้งชั้นแล้วก็ตะกร้าทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวนานาก็จะมาช่วยเราด้วย เย้ เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดผมรวมอยู่ในตารางนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ไปดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับผม ทั้งชุดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปซื้อแบบชุดที่สำเร็จมาแล้วเรามาประกอบเนี่ยเราก็จะได้ของครบมากกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะออกแบบเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะซื้อแยกชิ้นมาประกอบเหมือนของผมก็ได้นะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องซื้อของให้ครบแค่นั้นเองครับผม ก็ดูอย่างคลิปนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ เพราะแม้ท่านไหนที่ให้ลูกหลานมาช่วยนะครับ ให้มาช่วยหลังจากที่เรายึดเสาเรียบร้อยก่อนจะดีกว่านะครับผม เพราะว่าเราก็จะได้ป้องกันในเรื่องของของที่มันจะตกลงมานะครับ แล้วหลังจากที่เรายึดเสาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัย แล้วก็ให้ลูกหลานเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการประกอบได้นะครับผม แล้วก็ชุดสกรูอันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสกรูขนาดที่ยึดบาร์ข้างบนเนี่ยมันเพียงพอนะครับ แต่ว่าตัวสกรูกับพุกขนาดที่ยึดเสาตรงนี้ เราอาจจะต้องหาสกรูกับพุกมาเพิ่มประมาณ ห้า ชุดนะครับ แต่ว่าสกรูกับพุกที่เป็นขนาดอื่นๆ ก็ยังเหลืออยู่เพียบเลยนะครับสำหรับตู้เสื้อผ้าแขวนผนังแบบนี้จริงๆมันมีอีกหลากหลายยี่ห้อเลยนะครับผมผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆอาจจะไปลองหาวัสดุใกล้ตัวมาลองทำดูนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อของสำเร็จรูปมาลองประกอบดูนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ